ผู้หญิงดิผมยาวใส่สบายแบบอีดอก
แม่เจ้า
อีดอก
อันอันนี้คืออันนี้คือบ้านที่ที่ไหน
แถวบ้านแถวบ้าน
ที่กรุงเทพหรือว่าที่โคราช
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
อืม
ที่โคราชก็มีนะบ้านโคราชที่อยู่สมัยนั้นแบบ ม้าบอกที่บ้านก็มีม้าปิด คือในห้องน้ำชั้นบนน่ะมันจะมีไอ
อืม
เพดานมันจะเปิดได้ใช่ป่ะพี่ต่อนึกออกใช่ป่ะมันจะมีช่องเปิดอ่ะ
อืมอืม
คือม้า
อืมอืม
เอาเก้าอี้เลื่อนไปปิดแล้วมันก็เปิดตลอดอ่ะ แบบทุกครั้งที่ปิดแล้วมันก็เลื่อนเปิดเลื่อนเปิด
อืม
เออ บ้านก็มีม้าก็เลยแบบไม่บอกเลย เดี๋ยวหลอน
ก็ดีอะ
อืม
กันไม่กล้าใช้ห้องน้ำ
ที่มาไม่บอกไม่งั้นฉันน่ะแพนิค
เออไม่กล้าใช้ห้องน้ำไง
เอางั้นฉันเป็นคนเดียวที่ใช้เหรอ
อืม
ใช่ใช้ข้าน้อยก็ใช้อาบน้ำข้างบนด้วย
อืม แค่ลองนึกภาพนะถ้าอาบน้ำแล้วหันแบบสระผมแล้วเงยหน้าขึ้นมาแล้วเจอโป๊ะอยู่ตรงนั้นนี่แบบ
No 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 no
โอ้โห อืม
ต้องไอ้นี่อ่ะเคยเห็นในทวิตเตอร์เขาเล่าอ่ะเรื่องอะไรนะแบบ เออเขานั่งมอไซค์ไปกินข้าวต้มอะไรสักอย่างกับเพื่อนเนี่ยแหละแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำใช่ป่ะ
อืม
แล้วเหมือนคนเนี้ยมีเซนส์อะไรไม่รู้อะแล้วอีผีที่ร้านข้าวต้มเนี่ยแม่งแบบไต่เพดานตามเลยอ่ะ
อืม อืม
อืม
เออตามเขาไปห้องน้ำเลยอะ
อืม
แล้วพอเขาเข้าเสร็จใช่ป่ะแม่งก็ห้อยลงมาแบบ หน้าแบบแม่งผ่านหน้าเขาเลยอะ
อืม
ห้อยหัวลงมา เหี้ยแบบเหี้ยไอไอต้องพูดอุทานเหี้ยเลยแบบ
อืม
โอ้ my god แล้วเขาก็ทำเป็นเมินทำเป็นไม่เห็นเว้ยแบบไม่เห็น
อืมอืม
อืม
ไอเอแบบเห็นอีเลียบท
เออทำแบบไม่เห็นเดินออกจากห้องน้ำรีบกินข้าวต้มแล้วก็รีบออกจากร้านไปเลย
อืม อ่าอ่าอ่า โอเคจิมมี่มีเรื่องอะไรเล่าต่อ
โอเคได้ได้ อันนี้ อันนี้ผมตั้งชื่อเรื่องได้เลย
อ่า
ผีวิ่งตาม
โอ้โห
เชื่อ
ตอนนั้นอะไปบ้านย่านะบ้านย่านะ เที่ยบ้านย่า ผีเยอะชิบเป่ง
อ่าฮะ
คือก็ วัยรุ่นอะขับรถแบบขับมอไซค์ออกไปเที่ยวตอนคืนอะไรเงี้ย
โอ้แบบเหมือนพี่ต่อชนเสาไฟฟ้า
เออ ไม่ใช่
พี่ต่อจะแบบ
ใจเย็น อ่า
เออพอผมขับรถไปมาแล้วตอนคืนอะประมาณเที่ยงคืน ขี่ไปสักพักอะมันผมเห็นคนอะยืนอยู่ข้างแบบ ข้างทางอะเดินยืนก้มหน้า
อ่าฮะ
ใส่กางเกงแบบเกงขายาว หัวโล้นๆตอนแรกผมอะผมกับเพื่อนผมอะคิดว่าละ ไอ้เชี่ยโจรหรือผีวะ พอขับไปสักพักอะ ไอ้เชี่ยแม่ง พอหันกลับไปดูแม่งวิ่งตามมา วิ่งตามแบบ
อืม สี่คูณร้อย
ตามเหมือนเออแบบวิ่งไวสัสๆเลย
แอดเลย
อืมไปมีประตูที่ประตูมันกำลังจะเดินกลับไปนะระวังนะฮะ
เอ้าเอ้าไอ้
คือวิ่งวิ่งแบบสปรินต์มาเลย
เออวิ่งแบบ วิ่งตามอ่ะ
อ่า
คือผมว่าผีอ่ะเพราะว่ามันวิ่งตามมอไซค์พี่ผมขับกันเร็วมากเลย
โอ้ยชัดละชัดละ แล้วหายไปตอนไหน
เออ หายมาตอน
อ้าว
ถึงศาลน่ะ
อื
เพื่อนผมเห็นศาลแม่งจอดตรงศาลเลย
ม อ่า
เออ
โอ้
อ่า
โอ้โอ้โอ้
มาแถมเรื่องเห็นพี่ต่อเล่าเรื่องผีทะเล ผมก็มีไปทะเลเจอผี
เออ อ่ะว่ามา
พี่ต่อเมื่อกี้พี่
คือผมก็
ฮะ
ต่อไม่ได้กดหยุดไว้หรอ
หมายถึง
กดหยุดเกมจะได้เข้าไปด้วย
อ้าว
อ่ะ เออว่ะออกมาเออเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วไอ้ยทุกคนกดออกกดออกกดออก
แกแก
ไอ้เฮ้ยโอเค มันเพลินไปหน่อย sorry เอาออกออกออก คนดินกรุ๊ปเรื่องนานแล้วเอออ่ะโอเคโอเค
มัวแต่เดอะช็อค ต่อเลยจ้าจิมมี่
ว่ามาว่ามา
ตอนนั้นผมไปชะอำอ่ะ
อ๋อโอ้ยแม่งเอ้ยเรื่องนี้กูก็มีโอเคว่ามา
ผมไปชะอำด้วยว่าคือไอ้ที่ผมซื้ออะมันเป็น ที่ผมไปพักกันอะมันเป็นในพวกบังกะโลอะ
อ่าใช่อ่าอ่าฮะ
บังกะโล คือแล้วตอนคืนอะวัยรุ่นอะห้าวนั่งกินเหล้ากันแบบตรงชายหาดอะไรเงี้ยลมเย็นๆอยู่ชิล
อืม อ่าอ่า
คือผมนั่งกินกับเพื่อนผมประมาณห้าคนใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
แล้วผมอะดันอะมองออกไปทางทะเลอะ ไอ้ที่ผมเห็นผู้หญิงอะ เดินยืนยืนอยู่ตรงกลางกลางแบบ ฝั่งอะ
กลางฝั่งอ่าเทียบในที่น้ำมันน้ำคือเหมือนกับยืนอยู่กลางทะเลแต่ว่าที่พัดน้ำซัดสาดนึกภาพออกใช่ไหม
เออ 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 ใช่ใช่ใช่แล้วผมก็ ถามแบบให้เพื่อนไปดูอะอ่ะเฮ้ยมึงเห็นกันปะวะ ทุกคนแม่งยืน
ไอพี่ไม่เห็นไอออน
อ๋อเหรอ
เออไอชวนไอจอยเข้ามาได้เลยโอเคว่ามาต่อ อืม
มาถามเพื่อนว่าเห็นกันปะเห็น
ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
เออแล้ว ใส่เสื้อสีดำ ผมแบบ
เยอะ
เราเขาเขาไม่ได้หันหลังเขาไม่ได้หันหลังนะเขาหันหน้ามา
ยาว เออหันหน้าผมยาวปะ
ผมยาวปิดหน้าแบบปิดหน้าแบบลงมาเงี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโอเคจิมมี่เล่าให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูด
เออแล้วผมก็แบบไอ้เหี้ยบรรยากาศแม่งเริ่มแบบไม่ดีละ
ไว้หน่อย
มาคูละอ่า
ก็เลยแบบไอ้เหี้ย
พามาอินไว้หน่อยจ้า
ก็แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกลับเถอะกูว่าแม่งไม่ใช่ละ
อืม
คือแล้วขี่กลับอะไอ้ช่วงขี่กลับอะ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะแม่งยืนอยู่ตรงสามแยกอะ
อืม อืม อื
โอ้
ม
พวกผมนี่แบบ คือเบรกแม่งระบบเบรกเหมือนเบรกเครื่องบินอะ
เออเออ
เบรกแล้วก็แม่งตีรถกลับอะ
เบรกตัวโยก
พอตีรถกลับนะ
อ่ะ
ผ่านไปประมาณสองซอยผู้หญิงคนนั้นแม่งก็ยืนอยู่
เออ
ยืนอยู่แบบ ตรงแบบตรงสามแยกอะไอ้ที่ผมขี่วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยเจอทุกรอบ
อ่าตรงสม อืม
คือคืนนั้นแม่งกลับกลับบังกะโลกว่าจะกลับได้อะ
อืมอืม
แล้วทำไมเราเราถึงไอเนี่ยขับออกไม่ได้หรอ
ไม่รู้ดิมันจังหวะมันตกใจอะ
อ๋อ
อ่าจังหวะตกใจก็เลยวนไปวนมา
เออมันมันทำอะไรมันทำอะไรไม่ถูกจริงตอนนั้นนะ คือแล้วแบบไอ้เพื่อนผมอะพอพอถึงบังกะโลคุยกันอะเพื่อนผมบอกว่า
อืม
เขาเห็นผู้หญิงอะวิ่งตามมาด้วย
โอ้ยเฮียอืม
เนี่ยผมแม่งชอบเห็นเป็นตัว
จิมมี่รู้ป่ะ
อยากได้
จิมมี่รู้ป่ะที่ชะอำใช่ไหม
ใช่
ใช่ไอ้มันมีหาดมันมีหาดตรงชะอำมันมีหาดชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะ เจ้าสำราญปะหรือว่าปเตียนอะไรสักอย่าง เจอเหมือนกันเลยเจอเหมือนกันเลย
อ่าใช่ ใช่เจ้าสำราญ
เจ้าสำราญนะ เจอเหมือนกันนะที่พักมันเป็นของทางเนี้ยที่พักมันเป็นบังกะโลเป็นที่พักใหญ่แหละเพราะว่าเพราะว่าไปจองเพราะว่าเป็นงานใบเนีย แล้วก็คือ ก็คืออะไรนะก็คือ มันก็เป็นบังกะโลตั้งห่างกันแล้วคือตอนกลางคืนก็มานั่งกินเหล้านั่งคุยกันแล้วตอนนี้ก็คือไปกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยก็คือนั่งคุยกัน นินทาคนโน้นคนนี้ที แล้วปรากฏจู่ๆเพื่อนก็สะกิดแบบแบบพูดเงียบจู่ๆเพื่อนก็เงียบแล้วก็แบบเงียบเงียบเลยนะแล้วก็อะไรนะแล้วก็บอกแล้วก็หันมาบอกเราว่าต่อ มึงกลับเข้าห้องกัน กลับเข้าห้องแล้วก็เออ
ไอ้ ไอ้จังไอ้จังหวะเงียบนี่แม่ง
เออกลับเข้าห้องแล้วก็ อะไรวะเราคือเราไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วกลับเข้าห้องกันก่อนกลับเข้าห้องกันก่อนแล้วก็ อะไรวะก็แบบกลับเข้าห้องกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยพูด แล้วก็ในใจไม่ได้คิดไปเรื่องลามกจกกระเปดอะไรแล้วที่เอาละอย่างเงี้ยมันน่าจะใช่แหละ
ลามกจกกระเป๋
แต่อย่างนี้มันน่าจะใช่แหละแล้วพอเข้าห้องก็ไปเข้าห้องของรุ่นพี่แหละที่เขาเล่นไพ่กันอยู่ อ่า
อืม
บอกว่าเจออะไรนะ เพื่อนบอกว่าเห็นผู้หญิงเนี่ยแบบเดียวที่จิมมี่พูดเลยได้ๆเลย อ่าแล้ว แล้ว อ่ายืนอยู่ในทะเล เอออ่าไม่ไม่อันนี้อ่าอันนี้ไม่ไม่ยืนหันหน้านะยืนหันหลัง แล้วค่อยๆเดินลงทะเลไป
เจ
เออ
ออม
ใช่แล้วปรากฏว่าในห้องที่ไปพักอ่ะ ก็มีอีกคือตอนนั้นในทริปนั้นอ่ะจำได้ว่าเจอกันสองสองทีแล้วก็เป็น เจอกันสองทีเลยก็คือ ตอนที่เล่นไพ่กันอยู่ไปเล่นกับพี่ๆเขานั่นแหละ
อืม
อ่าก็อะไรนะ ก็ โอ้อยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะเล่นตอนนี้พี่เล่นกับรุ่นเล่นไพ่กับรุ่นพี่กันเออพี่คนหนึ่งเขาก็นั่งอยู่แล้วเขาก็ถามว่าเอ้ยใครมันตะกี้ใครมันเข้าห้องน้ำมาเข้าไปตั้งนานแล้วไม่ยอมออกมาสักที ทุกคนก็ฮะ ไม่มีใครเข้าห้องน้ำสักมีจะใส่เสื้อ เสื้อเชิ้ตเดินเข้าห้องน้ำไป ประมาณนี้ เอออ่ะคนต่อไปไอไอมีเรื่องเล่าไหม
กำลังนึกอยู่
โอเค ฉะนั้นไอไอได้ฟังเรื่องที่หาดกะตะเที่ยงอ่ะ
เออไม่รู้แฮะแต่ส่วนใหญ่ฟังจากครูส้มที่เนียนชอบเอามาเล่า คนนั้นพีคจริง
อ๋อมาอันนี้อันนี้อันนี้หาดกะตะเป็นผีดำผีในดำน้ำอันนี้ใครน่าจะยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวเล่าซ้ำให้หน่อยละกัน ก็คือการดำน้ำมันจะมีการดำน้ำที่จะแบกถังลงไปจากสระ ไอ้เดินแบกถังลงไปจากอะไรนะลงไปจาก ทะเลจากชายหาดแล้วก็เข้าแล้วก็ไป ไปดำน้ำเขาเรียกว่าชอได
อืม
และตอนเนี้ย อ่าที่ที่มันดังของไทยที่หนึ่งก็คือที่ ที่ หาดกะตะจังหวัดภูเก็ต แล้วก็คนที่เขานิยมก็คือไปดำตอนกลางคืนอ่า โอ้มีเสียงมีเสียง วุดวุด โอเคได้ อ่าแล้วตอนนี้ก็คือพอดำตอนคืนเขาก็จะไปค้นหาอะไรตามลานทรายอ่ะแล้วก็ ดู ดูกัน ว่าเจอตัวอะไรบ้างบอกพี่คนนี้เขาก็ถ่ายตัวทากทะเลอยู่นูดี้ ปรากฏว่าเขาก็ว่าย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 ตามลานทรายไปเรื่อยๆเลยปรากฏว่าจู่ๆเขาก็เจอเป็นร่างฝรั่งผู้ชายอ่ะนอนแบบนอนตรงนั้นมันลึกประมาณสิบเมตรอืม
อืม
อ่าแล้วก็เจอร่างฝรั่งผู้ชายนอนนอนคว่ำหน้าอยู่ อ่าตรงบนลานทรายนั่น อ่าแล้วตอนนี้ก็คือ อุ้ยเหี้ยได้โอ้ อ่ะแล้วก็คือนึกภาพว่าจังหวะที่เห็นฝรั่งนอนนอนนิ่งอยู่ใต้น้ำลึกสิบเมตรอ่ะเขาก็ช็อกละ
ไป นอนนิ่ง
อ่าแล้วเออไม่แล้วฝรั่งนั้นไม่ได้ใส่อุปกรณ์ดำน้ำเลยแต่ใส่ฟิน
อี
แล้วจู่ไอ้ฝรั่งที่นิ่งอยู่เนี่ยก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วทำมือว่าโอเคไหมเออทำมือ ทำมือสัญลักษณ์ใต้น้ำอะโอเคไหมแล้วจู่ๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาเลย
หยอกไม่เอา ไม่โอเคมันอะโอเคคนเดียว
เออแต่เนี้ยตะเกียเล่าที่เล่าให้จิมมี่ฟังอะยังเล่าไม่จบ
โอ้
พอจบเรื่องปั๊บเจผู้หญิงคนนี้พี่ผู้หญิงคนนี้ก็ดำน้ำต่อไปจนจบได
ทรหด
แล้วก็ขึ้นตามปกติ
เออเหี้ย ผีไม่ได้ทำอะไรกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำคืออะไรครับคือคืออะไรตอนที่ถามตอนที่เล่าในรายการเขาก็หัวเราะกันแล้วก็ว่าทำไมถึงอยู่จนครบจบได้แล้วว่าอากาศถังนึงตั้งห้าร้อย เออแต่จริงนะคือดำน้ำบางทีเราไม่รู้ว่าคือส่วนใหญ่ผีนักดำน้ำมันจะมาในในสภาพของอะไรนะ ในสภาพของคนที่ใส่ชุดดำน้ำอยู่ ส่วนใหญ่เท่าที่เคยได้ยินทั้งหมดมา
ว่าเขาตายแบบตอนที่นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่หรือไม่ก็มาแบบเป็น freediving เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ว่ายมาโดดๆเดี่ยวๆตะกี้มันคือ solo diver หรือผี เออ และอย่างกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีคนที่เขาแบบอะไรนะคนที่เขาเก่งๆมากๆอ่ะ
อะไร
เขาดำน้ำแล้วอะไรนะเขาดำน้ำแล้วสมมติว่าไฟเขาแบตหมดเนี้ยเขาก็ดำกลับเรือของเขาเองโดยเขาไม่สนเขาไม่
อ๋ออันอันอันนี้มาทันมาทัน
อ่า เขาก็ดำกลับเรือของเขาอืมแล้วตอนนี้คือเพื่อนเพื่อนกลุ่มที่ดำน้ำด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ไปดำน้ำแล้วปรากฏว่า เขาไฟฉายเขาแบตน้ำเข้าแบตเขาก็เลยกำลังจะกลับ ปรากฏว่า เขาเห็นเขาเห็นคนน่ะว่ายน้ำว่ายน้ำผ่านไปโดยไม่เปิดไฟเขาก็เลยแบบว่าตอนแรกเขาก็จะว่ายกลับเรือละเออเขาก็เลยไม่กล้าเลยก็คือ ก็คือทนทนดำจนจบไดแล้วค่อยขึ้นมาพอขึ้นมาบอกว่าเป็นพี่คนที่เก่งๆเนี่ย เขาก็เจอเรื่องว่าอะไรนะเรื่องว่า แบตเตอรี่แบตเตอรี่เขาแบตหมดเหมือนกันเขาก็เลยกำลังจะกลับเรือ ใช่ อะไรประมาณนี้ หรือถ้าไอ้นึกเรื่องอะไรออกได้บอกหน่อย
อืม
หรือจิมมี่ถ้ามีเรื่องอะไรเล่าได้เล่าได้เลย
ตามมาฮิวกัน
ผมมีเยอะ
ว่าว่ามา
เอาเอาเอาเครื่องนี้ก็ได้เครื่องนี้
มียังมียังมีเรื่องเขาใหญ่อยู่เขาใหญ่นี่ก็ดุ
ตามมาเอาอีกเครื่องนี้
ต่อเรากันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใหญ่เดี๋ยวต้องต้องอยู่ในตอนที่เราตอนที่ตายตรงนี้ก่อนจะได้
<laughs> ตอนที่ตาย
มีสมาธิ
โอเคโอเคโอเค สรุป <coughs> เราไม่มีสมาธิกับเกมอะ
เออ
ต้องมีสมาธิกับ
มี
มัวแต่
เล่าเรื่อง
การเล่าเรื่อง
สมาธิกับเกมแต่
เข้าเข้าสู่ช่วง
เราจะเล่าเรื่อง
เสือกชนะ
เดอะช็อค
ผี
เฮียอะไรเนี่ย
เชี่ย
ได้ตัว
เชี่ย
อยู่ตรงไหน
ห้องน้ำ
อยู่ห้องสมุด
เอาข้างบน
ไม่ไม่ยิงเจมี่
เออ เออ
เย็นเย็นเย็น
ดีดีดีอ๋อห้องนี้
เป็นแค่อีโม่งนะแท้
เออ เอออันนี้เป็นอันนี้อันนี้เรื่องนี้ไม่ต้องใช้สมาธิเยอะ เออ ตอนเด็กๆมีใครเคยมีมีพ่อแม่เคยเล่าให้ฟังไหมแบบว่าแบบหันไปมองในที่ที่แบบว่าไม่มีใครอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่มี
ไม่เคยใช่ไหม
ผมผมเป็น
เป็นใช่ไหมโอเคงั้นก็คุยกันเรื่องก็คือ
แม่บอกว่าผมชอบคุยกับใครก็ไม่รู้อะ
อ่า โอ้โห อ่าฮะฮะฮะ
โอเครู้ที่มาทำไมเห็นผีเยอะ
ก็คืออันเนี้ยคือตอนเด็กๆในซอยที่อยู่ที่จันจันทร์สนิทวงศ์เนี่ยอ่าบ้านยายก็ ก็ตอนกลางคืนเนี่ยตอนนั้น อันนี้มองจากในมุมตัวเองนะเพราะว่าเออที่พ่อแม่บอกว่าเออตอนเด็กๆตอนกลางคืนจะหัวเราะหัวเราะคิกคักคิกคัก อืมปรากฏว่า พี่จำได้แม่นว่าตอนเด็กๆอะตอนกลางคืนอ่าแล้วในห้องอะมันจะบรรยากาศในห้องมันก็จะเป็นแบบ เป็นห้อง ห้องห้องห้องนอนปกติทั่วไปแต่มันจะมีโคมไฟ ที่มันจะเป็นแก้วสีเขียวแล้วเวลาตอนกลางคืนที่จะกลัวนี้มากเลยแต่ก็คือแต่คือมันต้องเปิดอ่ะอ่า
อืม
ก็คือไอ้ไฟนี้มันก็จะส่องเป็นไฟสีเขียวไปทั่วห้อง ดูมันจะดูหลอนๆ แต่เนี้ยไม่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับไฟนั้นหรอกมันเกี่ยวกับว่าสมัยนั้นน่ะเจาะซอยที่อยู่อ่ะมันก็เป็นมันเป็นซอยของพวกข้าราชการ
อีกคนเป็นหลานนะ
อ่ะ เขาก็จะอยู่เขาก็จะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มๆแล้วข้างหลังนะมันเป็นวัดข้างหลังไกลออกไปนะไม่ใช่ข้างหลังเป๊ะเลยก็เป็นวัด แล้วตอนนี้ นอกนั้นก็จะเป็นป่าหญ้า อ่า แล้วตอนนี้ตอนกลางคืนอ่ะในความรู้สึกตอนนั้นจะได้ยินเสียงคนร้องเพลงกล่อมเด็ก แบบโอ้งเออ ซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อย โอ้งเออ อะไรอย่างเงี้ย เออ นึกภาพเหรอ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเพลงอะไรอ่ะแล้วเราก็มันเราก็แบบรู้สึกตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรากลัวนะแต่เห็นที่บ้านบอกว่าเราหัวเราะเหมือนกับหัวเราะคิกคักแล้วบอกว่าได้ยินเสียงเพลงอะไรเงี้ย อืมประมาณนี้ อ่าจบละ
อุ้ยทำไมพี่ต่ออัศจรรย์งี้วะ
มาเล่าเรื่องผี
<laughs>
เราเรื่องผีมีสมาธิมันไม่ต้องจดจ่อเกม
เดี๋ยวได้ได้เลยได้ daily วันนี้ละ
ดูหน้าโนแมดฉันสิ น่ารัก
<laughs> เออ
จริงๆแล้วเราไม่ควรโฟกัสกับเกม
โอเคคำต่อไป พอเราไม่โฟกัสกับเกมปั๊บนี่เห็นไหมชนะรัวๆเลยเนี่ย